จะใส่สงครามชวนเมียกันบาคือแตงโมนี่คือโรงเรียนศิลาธิการประจำกองกำลังบูเปียบา ครับ ผู้นำทางทหารและตำรวจและผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ทางสาธารณสุขฝ่ายกัมพูชาพื้นที่ของอำเภออรัญประเทศนะครับท่านเองก็ได้ช่วยดูแลนะครับช่วยดูแลความเป็นธรรมและช่วยครับที่ได้มีการบูรณ
អឺពាក់ម៉ាស់ក៏បានមិនពាក់ម៉ាស់ក៏បានអឺអញ្ចឹងហើយមិនមកបាននេះអត់បានពាក់ម៉ាស់សុំទោស
ครับก็ฝั่งประเทศกัมพูชานะครับก็สำหรับเรื่องโควิด สิบเก้า นั้นคือท่านสมเด็จนายกฮุนเซนนะครับก็ ท่านได้ คือประกาศแล้วว่าความมั่นใจ ไม่มีโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ท่านเองได้ขออภัยด้วยนะครับ
ដោយសារតែកម្ពុជារហូតដល់ពេលនេះគឺ
แนะนำตัวที่ประชุมครับเชิญครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรพูดเชิญท่านพูดต่อเลยครับเชิญ
បាទជិះចយខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតនិងសូមឲ្យខាងនាសេនាធិការកងកម្លាំងភូមិភាគទៅដល់បុគ្គលសូមស្ថានីយ៍នៅអង្គក្រុមអង្គប្រជុំជើងបាទ
ครับก็เรียนท่านประธานนะครับแล้วก็ท่านนายอำเภอนะครับท่านผู้ว่าสำหรับผมเองครับพันเอกเทวการปรีดาชัยธิการกองกำลังบูรพานะครับที่ทำหน้าที่อยู่ณขณะนี้เป็นนโยบายที่เราต้องพบปะ นะครับพบปะ ทั้งสอง สองฝั่งให้มีความแนบแน่นและได้ทำงานร่วมกัน
นะครับและครอบครัวอยู่ฝั่งไทยแล้วครับเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้ามาที่เบอร์แปดนะครับเบอร์แปดส่งให้ปัดต้องปัดต้องเลี้ยงมานะครับส่งมาโอ้ พอดีลูกบอลไม่ถึงนะครับของเสียบเซ็กตอนนี้ครับปีกีครับเจ้าต้นสกัดบานอ๋อต้นสกัดบานนี่เราเตือนเสียบาน ดูครับปีกีไทยปีกีไทยต้นสกัดเอาฝั่งไทยนะครับตอนนี้บอลอยู่ฝั่ง
ข้ามฟากพี่ข้ามฟากกันแหละ
ตอนนี้บอลอยู่ครอบครองเป็นของฝั่งไทยนะครับส่งมาเบอร์ยี่สิบห้ายี่สิบห้าส่งเบอร์แปดนะครับเบอร์แปดเลี้ยวเข้ามาครับส่งเรียกเลยไปนะครับ มองซ้ายมองขวาแล้วครับก็ส่งให้ปีก
เบอร์สิบเจ็ดรออยู่เบอร์สิบเจ็ดรออยู่เบอร์สิบยิงยิงยิง